สวัสดีครับ พบกับผม Narong Channel นะครับทุกคน ทุกคนครับผมไปเห็น คอมเมนต์ของ คนลาวนะครับที่มาแสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับสถานการณ์ตอนนี้ระหว่างไทยกับกัมพูชา ผมได้ไปอ่านคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นะครับผมไปอ่านแบบ ทุกคน ซึ้งซาบซึ้งใจมากนะครับกับความมีน้ำใจของพี่น้องสปป.ลาว นะครับทุกคนก็ เราก็รู้อยู่แล้วว่าแต่ก่อนเนี่ย ทางการของกัมพูชาก็ได้ไปเยือนสปป.ลาว นะครับ คือตอนนั้นก็คนไทยก็ คิดไปอีกอย่างนั่นแหละผมก็ยังคิดเลยว่าเอาแล้ว เอาแล้ว กัมพูชาไปหาลาวแล้วจะเป็นยังไงเนาะลาว นั่นแหละครับทุกคนมันก็ทำให้ คนใจเนี่ยก็รู้สึกว่า วิตกนั่นแหละครับว่าสงสัยไปหาพวกแล้วประมาณนั้นนะครับ โอเคครับทุกคนมาเรื่องราวจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้กัน ผมต้องบอกเลยว่า ไทยลาวเนี่ยทุกคนคนไทยคนลาวเนี่ยก็คือแบบ เอาตรงอะ ทะเลาะกันบ่อย ทะเลาะกันบ่อย ด่ากันบ่อยคือสารพัดนะครับทุกคนมันก็เป็นบางคนนะครับ นะก็เป็นบางคนแหละที่ ขัดแย้งกันทะเลาะกันแบบ เข้าใจว่าฝั่งนู้นเนี่ยมันเป็นบางคนนะครับบางคนก็อิจฉาคนไทยนะครับอิจฉา ไทยที่ไทยเนี่ยเจริญ นะ บางคนนะครับเป็นบางคนเท่านั้นไม่ได้รวมนะครับบางคนก็ไม่ได้ใส่ใจหรอกเขาก็เห็นอยู่แล้วว่าประเทศไทย พัฒนา นะ เขาแค่ เอามาเปรียบเทียบ เฉยๆ นะครับว่าประเทศลาวเนี่ย ก็ ยัง อยู่แบบนี้อยู่ส่วนประเทศไทย ไปไกลแล้ว มันก็เกิดการเปรียบเทียบกันเปรียบเทียบกันนะครับพอมันเกิดการเปรียบเทียบกันแล้วก็ ก็คงคิดว่า ไทยกับลาวเนี่ยคง คงจะไม่ชอบกันรักกันแล้วแหละทะเลาะกันอยู่ตลอด <laughs> นะทะเลาะกันอยู่ตลอดนะครับกัมพูชาเนี่ยก็ ไปที่ลาวนะครับนะ ไปที่ลาวเพื่อที่จะไป เยือนลาวเพื่อจะดึงลาว นะเพื่อจะดึงลาวเนี่ย มาช่วยตัวเอง นะครับแต่หารู้ไหมครับสปป.ลาวรัฐบาลลาวปฏิเสธ กัมพูชา ไงหน้าแตกเลยใช่ไหมไปหาพวก พวกก็ไม่เอา คือไม่มีใครเอาเลยทุกคนคว่ำบาตรหมดนะ แต่ลาวปฏิเสธครับทุกคนขอบคุณครับขอบคุณหลายเด้อสปป.ลาว ขอบคุณหลายๆ แต่ผมก็ยังเชื่อนะครับนะว่าที่สปป.ลาวเนี่ยเขาไม่ทำแบบนั้นแน่นอนนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้น นะครับเพราะว่า ประเทศลาวเนี่ย ไม่มีวันทำอย่างนั้นแน่นอนนะครับเพราะเขาเป็นประเทศที่มี สายสัมพันธ์ระหว่างไทยเนี่ย แน่นแฟ้นมากๆนะครับผูกพันกับไทยเนี่ยมายาวนาน นะ ก็หลายคนคนลาวก็มาส่ง แรงใจให้กับคนไทยนะครับถึง <laughs> ถึงว่า เขาเนี่ยจะถูกเราเนี่ย ด่าด่าว่าจะเป็นยังไงก็ช่างนะครับแต่เขาก็ยังเข้าข้างเราเสมอ เห็นไหมครับทุกคน นี่แหละ นะผมคิดนะผมคิดนะครับ ผมคิดนะว่าเขาคงไม่ทำนั้นนะสุดท้าย ทางการลาวเนี่ยก็ปฏิเสธจริงๆนะครับอยู่เป็นกลางดีกว่า ดีที่สุด และอีกอย่างนะครับก็ พอผมเห็นแต่ละคอมเมนต์นะครับ เห็นคอมเมนต์นี้แล้วผมก็รู้สึกว่า ก็ทำให้เห็นว่าน้ำใจนะครับและความรักของ พี่น้องลาวนะครับก็ ยังมีให้คนไทยอยู่ตลอดเนาะถึงจะทะเลาะกัน <laughs> แต่ความมีน้ำใจก็ยังมีให้กันมาตลอดนะครับก็ขอให้กำลังใจ อยู่เคียงข้างไทยเสมอ เป็นไงล่ะ ซึ้งไหม ซึ้งไม่ซึ้ง ผมจะพาทุกคน มา อ่านคอมเมนต์ของชาวลาวล้วนๆเลยนะครับ นะ ว่าเขามี ความรักนะครับความสัมพันธ์กับคนไทยประเทศไทยยังไงเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของคนลาวกันนะครับว่าเขามีความคิดยังไงกับเรื่องนี้ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ เรามาฟังความคิดเห็นแรกของชาวลาวกันนะครับทุกคน คนนี้เนี่ยเขาบอกว่า เวลาทะเลาะกัน มันก็มีบ้าง แต่เราก็เหมือนพี่น้องกันทะเลาะแรงแค่ไหนสุดท้ายพวกเราก็รักกัน ถ้าให้เลือกยังไงพวกเรา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประชากรลาวก็เลือกอยู่ข้างประเทศไทย ตลอด มาฟังความคิดเห็นต่อมานะครับอ่ะ คนลาวคนนี้เนี่ยบอกว่า ไทยลาวมีความผูกพัน ทางเชื้อชาติกับไทยต่อให้ทะเลาะกัน บ้างแต่ยังมีความห่วงใยกันเหมือนพี่น้อง นี่ครับ อ่ะเราฟังความคิดเห็นต่อมานะครับ ความคิดต่อมาเนี่ยคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าผมเป็นคนลาวแต่หัวใจอยู่ไทยเสมอไม่ว่าพวกคุณจะคิดอย่างไรก็ไม่สำคัญ ผมอยู่ข้างไทย เสมอครับ นี่ครับ ความคิดเห็นต่อมานะครับคนลาวคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า ตัวเราเกิดที่ลาวเป็นคนลาว แต่ปู่เป็นคนไทยรักและเคารพไทยค่ะสายสัมพันธ์ไทยลาวตัดกันไม่ขาด ยังไงก็อยู่ข้างไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าในฐานะ คนลาวขอเป็นกำลังใจและอยู่เคียงข้างประเทศไทยรักและผูกพันกับเมืองไทยดุจบ้านหลังที่สอง และได้เติบโตและใช้ชีวิตที่นั่น ซึ้งอะ น้ำตาจะไหล <laughs> อ่านไปซึ้งไป นะ นะ ความคิดเห็นต่อมานะครับคนลาวคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า ลาวอยู่เคียงข้างไทยเสมอเพราะเราคือสายเลือดเดียวกัน พ่อของพ่อผมเป็นคนสุพรรณบุรีรักประเทศไทยมากๆครับ ต่อมาครับคนลาวคนนี้บอกว่า คอยเป็นคนลาว อยู่ข้างไทยประเทศไทยไผสิว่าจังใดกะสร้างบ่เป็นหยัง ไทยสู้สู้ครับ ความคิดเห็นต่อมานะครับคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า ไทยลาวเนี่ยเป็นพี่น้องกันพูดคุยกันเข้าใจ พร้อมดูแลกันเสมอ ความคิดต่อมานะครับคนลาวคนนี้นะเขาบอกว่า เราจะเห็นมิตรแท้ในยามยากลำบาก ขอบคุณที่พี่น้องชาวลาวทุกคนนะครับ ที่ ให้กำลังใจและอยู่ข้างประเทศไทยตลอดมาถึงแม้ว่าเราจะ ทะเลาะกันบ้างก็เราก็ยังมีสายสัมพันธ์ที่ดีงามต่อกันตลอด ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า ขอให้รัฐบาลและประชาชนไทยผ่านวิกฤต ครั้งนี้ไปได้อย่างปลอดภัยเพราะคนลาวจำนวนมากมาทำงานในประเทศไทยและเราก็เป็นพี่น้องกันลาวไทยสู้ๆครับ ความคิดเห็นต่อมาเนาะคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า อะไรเนี่ย ฉันฉันเป็นคนลาวที่อาศัยในประเทศไทยอยากบอกว่ารักประเทศไทยมากๆรักคนไทยและขอเป็นกำลังใจให้กับทหารไทย สู้ๆความคิดเห็นคนลาวคนนี้นะเขาบอกว่า ผมเป็นคนลาวครับ รักประเทศไทย ทั้งหัวใจผม ยกให้ประเทศไทย ติดตามข่าวเรื่องนี้ทุกวันครับและขออยู่เคียงข้างพี่น้องคนไทย ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า วันนี้คนไทยได้เห็นแล้วว่าพี่น้องคนลาวคิดอย่างไรกับคนไทย รักคนลาวเหมือนกันนะครับ ความคิดต่อมานะครับคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า ฉันเป็นคนลาว รักพี่น้องคนไทยและ เพราะเรามีสายเลือดเดียวกัน ความจริงต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่า สงครามครั้งนี้ผมเชียร์ไทยทั้งใจ ขอส่งกำลังใจให้นักรบไทย ทุกคนสู้ๆครับ ความจริงต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า ไม่มีชาติไหนในโลก ที่เป็นญาติมิตร เท่าไทยกับลาว ต่อมานะครับคนลาวคนนี้เขาบอกว่าแม้ฉันจะเป็นคนลาวแต่ขอประกาศอย่างภาคภูมิใจตรงนี้เลยว่า จะขอยืนเคียงข้างประเทศไทยเพราะทุกวันนี้ฉันมีชีวิตความเป็นอยู่ดีมีงานทำมีข้าวกินก็เพราะประเทศไทยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้ประเทศไทยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีขอให้ทุกหน่วยงานและพี่น้องคนไทยทุกคนปลอดภัย ขอเป็นกำลังใจจากใจคนลาวครับ ความคิดเห็นต่อมานะครับคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า ประเทศลาวไม่มีวันทำแบบนั้นแน่นอนเพราะเราคือประเทศที่มีสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นและผูกพันกันยาวนานขอส่งกำลังใจให้ทหารไทยทุกนายด้วยใจจากใจชาวลาวครับผม ความคิดต่อมานะครับ ชาวลาวคนนี้เขาบอกว่า ตัวเราเกิดที่ลาวเป็นคนลาว รักประเทศไทยเชื่อในประเทศไทยว่าจะผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยดี สู้ๆครับ ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า ต่อให้รัฐบาล ทางสปป.ลาวไม่เข้าข้างประเทศไทย แต่อยากให้คนไทยรู้ไว้ว่าประชากรทางลาวเนี่ยรักประเทศไทยมากๆ ซึ่ง ความจริงต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่า ผมเป็นคนลาวครับแต่รักประเทศไทยเหมือนบ้านเกิดตัวเองเลยนะจ๊ะ พิมพ์มายังไงเนี่ยครับจบได้จ้ะ ความจริงต่อมานะครับ คนลาวคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไทย และประเทศไทยทุกท่าน ให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยดีนะจ๊ะ ความจริงต่อมานะครับ คนลาวคนนี้เขาบอกว่า ไทยกับลาวเนี่ยเมื่อก่อน ทะเลาะกันบ่อย ตอนนี้ก็ทะเลาะกันบ่อยแต่หลังๆแทบจะไม่มีการทะเลาะกันแล้ว ไทยสู้ๆจากใจคนลาว ความจริงต่อมานะครับคนลาวคนนี้นะเขาบอกว่า ไทยลาวมีความผูกพันต่างเชื้อชาติกับ เชื้อชาติกับไทย ต่อให้ทะเลาะกันบ้างแต่ยังมีความห่วงใยกันเหมือนพี่น้องกัน ไทยลาวพี่น้องกันครับ ความคิดเห็นต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าไทยลาวไม่ต้องแปลภาษาจ้าจะเป็นภาษากลางภาษาอีสานเข้าใจตั้งแต่เกิดมาเลยไม่ต้องแปลรักไทยที่สุด ความคิดต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่า ถึงพวกเราจะตีกันบ้างกัดกันบ้าง <laughs> เถียงกันบ้างทะเลาะกันบ้างแต่มิตรภาพทั้งสองฝั่งซ้ายขวาก็ตัดกันบ่ขาด รักฮักแพงกันคือเก่าครับ ความคิดต่อมานะครับ คนนี้เนี่ยเขาบอกว่า ขอบคุณนะคะ คนไทย จะอยู่เคียงข้างคนไทยและประเทศไทยตลอด ความคิดต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่าเชียร์ไทยสุดใจจากคนลาวคนหนึ่ง <laughs> ขอบคุณครับ ความคิดต่อมานะครับ คนลาวคนนี้เขาบอกว่า ฉันก็รัก ของฉันรักประเทศไทยขอบพระคุณมากที่ทำให้เรามีอยู่มีกินกราบงามๆค่ะ คนลาวคนนี้เขาก็บอกว่า ข่อยคนลาวเด้อแต่เขาข้างไทย คนลาวคนนี้นะครับเขาบอกว่า ฉันจะอยู่เคียงข้างคนไทยและประเทศไทย เสมอและจะรักคนไทยตลอด เรามาฟังความคิดเห็นคนลาวต่อไปนะครับคนนี้เขาบอกว่าพูดจากใจนะในฐานะประชาชนลาวถ้าให้เลือกระหว่างกัมพูชากับไทย ไทยคือที่หนึ่งในใจ แบบไม่ต้องคิดเลยไม่ได้พูดเอาหน้านะเรามาอยู่ที่ไทยคนไทยน่ารักมากมีน้ำใจภาษาก็น่ารักเข้าใจง่าย นี่ครับ นะ ก็ เป็นยังไงบ้างทุกคน ก็ได้เห็นแล้วใช่ไหมความรู้สึกของคนลาว ที่แสดงความคิดเห็นต่อไทย นะครับ อ่าแล้วก็ เราก็ดีใจเนาะดีใจครับ ที่เรายังได้เห็นโมเมนต์ความรู้สึก ดีๆ ของบ้านพี่เมืองน้องเราก็คืออ่าคนลาว นะครับชาวลาวเอาจริงๆวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมการใช้ชีวิตก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ คือเหมือนไทยลาวเหมือนกับเป็นประเทศเดียวกันเลย อืม จริง แต่ติดอยู่อย่างเดียวคือรัฐบาลฝั่งเขาแค่นั้นเอง นะครับปิดหูปิดตาประชาชนเกิน แต่ตอนนี้ปิดไม่ได้แล้วครับเพราะประชาชนเนี่ยเขารู้หมดแล้ว หลังจากที่มีโซเชียล เขาก็ได้ศึกษาเขาก็ได้รู้มาแล้วว่า รัฐบาลชุดนี้ของเขาเป็นยังไงนะครับโอเคประมาณนี้นะครับทุกคน เป็นยังไงบ้างครับทุกคนหลังจากทุกคนได้ฟังคอมเมนต์นะของพี่น้องชาวลาวแล้วทุกคน มีความคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับก็ ปัจจุบันนะครับตอนนี้ก็แรงงานเขมรก็พากันแห่กลับ แห่กลับประเทศตัวเอง กันเยอะมากนะครับก็ ทางสื่อเขาก็บอกว่าวันละเป็นหลายๆหมื่นคนเลยนะครับ โอ้โหเยอะนะวันละ วันละเป็นหมื่นทุกคนนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาไทยก็ไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเกี่ยวกับแรงงานนะครับทางเจ้าหน้าที่ เขาก็บอกอยู่นะครับว่าเนี่ยมั่นใจนะครับว่าหาแรงงานมาทดแทนแรงงานกัมพูชาได้ นะครับทุกคนไม่ต้องห่วงครับ กดดันไทยยังไง เราก็ยังมีแรงงานคนอื่นประเทศอื่นที่อยากจะเข้ามาทำงานที่ประเทศไทย นะ ไม่ต้องห่วง โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาฟังท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานได้มากล่าวกรณี ท่านฮุนนะครับ ได้ได้ได้ทางให้ แรงงานกัมพูชาทุกคนเนี่ยเดินกลับประเทศ นะครับ ก็หลังจากนั้นครับแรงงานทุกคนก็มีสิทธิที่ตัดสินใจเองแล้วหากแรงงานอยากกลับไปประเทศต้นทางกระทรวงแรงงานก็มีหน้าที่หาแรงงานมาทดแทนซึ่งมั่นใจว่าทำได้ทันเวลาแน่นอน นี่ครับทุกคน เดี๋ยวเรามาฟังท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานได้พูดนะครับว่าท่านมาพูดยังไงบ้างเอาฟังกันเลยครับ
ตัวเลขแรงงานกัมพูชาในประเทศไทยก็น่าจะมีประมาณสัก ห้าแสนคนโดยประมาณนะครับไม่กล้าบอกว่าเราก็ยังอยู่กันได้ด้วยดีนะครับเพราะแรงงานทุกคนที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยก็ไม่ได้มีท่าทีอะไร ถ้าหากว่าแรงงานเพื่อนๆอยากจะกลับประเทศเขาเป็นสิทธิอันชอบธรรมของเขาที่เขาสามารถที่จะ กลับได้ เราจะไม่ไปบังคับหรือ กำหนดกฎเกณฑ์ว่าคุณต้องอยู่คุณต้องไม่ไปไหนอะไรนี้เราไม่สามารถกำหนดได้เพราะเป็นสิทธิส่วนบุคคล หากเขาบอกว่าเขาจะกลับไป กระทรวงแรงงานเรามีหน้าที่คืออะไรครับหาแรงงานมาทดแทน เพราะฉะนั้นก็มั่นใจนะครับว่าเรายังมีแรงงาน ที่จะมาทดแทนได้อย่างเท่าทัน และก็ทันกับเวลา เพราะฉะนั้นในขณะนี้เหตุการณ์ยังไม่มีนะครับ ก็ขออย่าไปพูดไปล่วงหน้า
นี่แหละครับทุกคนได้ฟังแล้วทุกคนมีความคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับโอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Narong Channel ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ จังไดก็ขอบใจหลายๆเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ชาวลาวสุผู้สุคน สวัสดีครับ